ค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้พี่ดุษณีไม่ขึ้นไลฟ์ ไปให้กำลังใจ น้องๆเราดีกว่า เป็นกำลังใจให้คนที่ ไม่ท้อ เป็นกำลังใจให้ คนที่แบ่งปันรอยยิ้มเป็นกำลังใจให้น้องๆเพื่อนๆทุกๆช่อง
ฟังลุงแกพูดกับพี่พรค่ะเมื่อคืนเนี่ยไม่ได้เข้าไลฟ์กับลุงก็เลย
ถามว่าเอ้าแล้วพี่ดุษณีท้อไหมก็มีบ้าง
เอ่ อ มาดูให้แกย้อนหลังนะคะ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ว่าแกคุยเรื่องอะไร
ฟังน้องๆไปฟังเพื่อนๆพูดไปแต่ละช่องก็เออสนุกสนานไป
แกคุยเรื่องของอ่าน้องนาง
ทำสวนหลังบ้านอีกสักนิดนึงค่ะแบบ
แกบอกแกไว้ทุกให้น้องนางนะคะใส่เสื้อดำเอออย่างเงี้ยก็ใส่เสื้อดำเนี่ยก็ใส่สีดำนะคะ
อีกไม่นานก็ ที่เราติดตามมันก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วแล้วก็เป็นกำลังใจให้
ไว้ทุกให้น้องนางนะคะ
สู้ๆนะคะเพื่อนๆอย่าได้มีอาการเหมือนพี่ดุษณีตอนนี้
สงสารแกนะ จริงๆแบบว่า
<laughs> พี่ดุษณีบอกตรงๆว่า อยากจะยอมแพ้แล้วล่ะ
คนที่ว่าโดนกระทำนะ
แต่ก็จะทนอีกนิดนึง
ลุงพูดแค่ยี่สิบนาที
อีกยี่สิบกว่าวัน
กลัวๆเองใช่ใช่ใช่
อาการนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ
แกแค่ฝากไปให้น้องนางใช่ไหมฝากแบบว่าคำหนักๆแสบๆอะเจ็บๆใช่ไหมเนี่ยแกพูดอยู่เนี่ย
เอ้ยเดี๋ยว ผ่อนเสียงอีลูกลงอีกนิดนึงก่อน
อืม
เปิดฟังอีลูกสองเครื่อง ปล่อยให้อีลูกเมื่อกี้กระโดดมาจาก แม่นกเลจากครูพัด แล้วก็ น้องมิย่าตอนนี้
ถึงถึงแกก็ไม่ได้ไปดูช่องของนางโดยตรงเนาะ
อีกสักนิดนึงแล้วก็สักพักหนึ่งก็จะออกไปธุระข้างนอก
แกก็จะดูตามอ่า สายฝั่งแกฝั่งเรานี่แหละ
ก็อยากจะฝาก
ช่องโน้นช่องนี้โดดมาลงใช่ไหมแกก็ไปดูตามเขาใช่ไหมเออเขาก็จะตัดมาลงแบบว่าบาง
ทำ งานส่งให้เจ้านายสักนิดนึงส่วนจะมีสาระหรือไม่มียังไงก็แล้วแต่มุมมองของน้องๆก็ขอขอบคุณที่แวะเข้ามาให้กำลังใจนะคะ
ฝักบางส่วนใช่ไหม อืม
เพราะว่าพี่ดุษณีจะขึ้นตอนไหนก็ได้ช่วงนี้
อืมต้นตีนอ่ะ
ไม่ได้ถือว่า อะไรแต่ทีนี้ว่า ขึ้นไปแล้วก็ได้แต่
อืมเป็นอะไรส้นตีนลุงเหรอหรือว่าตรงเตงเหรอเป็นอะไรส้นตีนเหรอ
ทักทายเพื่อนๆไปก็ คอนเทนต์อะไรจะพูดตามใจก็พูดลำบาก ทำไมทำช่องมาแล้วทำไมนึกจะพูดอะไรก็พูดมันไม่ใช่
เออมันแย่ลงทีแหละค่ะลุงขาแย่ลงทุกวันนะคะ
จะถามว่าอาการแบบนี้ของ
ถ้าวันไหนไม่ไม่ได้มากระแทกมาด่าลุงเนี่ยมันจะตายค่ะ
อาการของคนกำลังท้อถอยหรือเปล่าก็ไม่นะ ก็ไม่ท้อก็จึงได้ฝากเน้นๆว่าเป็นกำลังใจให้คน
น้องยาชอบ
ที่กำลังต่อสู้เป็นกำลังใจให้ คนที่มีจิตใจพลังบวก เป็นกำลังใจให้ทุกทุกคน
น้องนางคนสวยแฟนลุงป้าและพวก
โฟกัสไปที่
จำปาดงทุกคนใช่
ลุงป้าเท่านั้นแหละ โบราณ
เออ
เพิ่นว่าไว้
แฟนทุกคนค่ะ
มีเงินเว้าได้ มีไม้ได้เฮ็ดเฮือนงาม
แอดคลิปเนี่ยบอกน้องโกโก
แม่ดุษณีกะ
นอน้องโกโกอะไรชื่ออะไรนะที่โกแฟนเนี่ยก็ไปแฝงเขาทุกวันน่ะ
จำตรงนั้นอยู่ดอกก็คือว่านั่นล่ะคนเฮามัน
เอ อ
มีเงินมันก็บ่มีเงินมันก็เว้าบ่ได้ไอบ่ดัง
เขาไปเป็นเขา เขาเป็นอะไรกับคุณนางเหรอฮะ
คนเฮา
ขอจอบนะคะจ้าคิดแคทค่ะอาแค่แคท
มีแต่ใจเท่านั้น ใจเท่านั้นมันกินไม่อิ่มสำหรับ
จอบเด้อจอบเด้อ
หลายๆคนสำหรับ
พอฟังลุงจบเดี๋ยวก็จะมาคุยกันนะคะก็แล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆนะคะฉันเพื่อเพื่อนนะคะทุกท่านค่ะ
เนาะ ส่วนมากพี่ดุษณีดูแล้ว ไม่มี ไม่มีใครหรอกที่จะไม่มีความโลภในใจ
อย่าซีเรียสเด้อ
ความโลภทั้งนั้นที่เป็นเหตุ
ก็
ที่มาทะเลาะวิวาทกันนี่ทำช่องขึ้นมาเพื่อทะเลาะ เพื่อ เอฟ ซี แต่อย่าบอกนะว่าพี่ดุษณีเป็น เอฟ ซี ช่องไหนช่องไหนเป็นทุกช่อง
อืม
ไม่ว่าจะฝั่งไหน ฝั่งที่ย้ายออกไปแล้วก็เป็นให้ หนึ่งในหนึ่งในแสนหรือหนึ่งในหมื่นของช่องนั้นๆต้องมีดุษณี
มันก็เสือกทุกเรื่องแหละลุงเอ้ย มีวันไหนมันไม่เสือกบ้างคะ
อย่าเถียงนะว่าไม่มีเพราะดุษณีไม่ได้กดยกเลิกใคร
อืม มันไม่พูดมันจะเอารายได้ที่ไหนอะ
ที่ขึ้นมาพูดมาคุยนี่คือ
กระแสไหนดังนะมันก็เอากระแสนั้นไปพูดนั่นแหละแม้
มันไม่มีสาระอะไรหรอก
แม้กระทั่งตั้งกระแสที่ว่าเนี่ย
พูดเอาเวลานาทีไปงั้นๆไปรอเวลา
กระแสของเอ่ อใครอ่ะที่เขามีเรื่องมีราวกันอยู่ทุกวันเนี่ย
อีกยี่สิบกว่าวันก็เวลาดีๆที่เรา
เออ ใครล่ะทำให้ให้มันเนี่ยเอาลุงไปด่าเนี่ยฮะ
น่าจะภูมิอกภูมิใจนะคิดว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
พากันทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยให้คุณนายโตเตงเนี่ยเอาแกไปผมเข้าไปแขวนเนี่ย
ก็คิดเผื่อใจไปแล้วล่ะว่าคนที่เราลุ้นคนที่เรา ชอบมานานแล้วอย่างนี้ก็คือลุงป้านี่แหละ
มีใครจะมาไอ้นี่แทนแกไหม
ถ้าไม่มีลุงมีป้า
ไม่มี
เราก็ไม่ได้มารู้จักกัน
พากันโวยวายทำคอนเทนต์กันมีแต่คนอยากได้คอนทงคอนเทนต์
แต่ขอโทษทีนะคะ เอ้ายายดุษณีมานั่งบ่นอะไรในป่าในเขาอย่างนี้
ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับแกอย่างโน้นอย่างนี้ไม่ยุ่งกับแกอย่างโน้นอย่างนี้ก็เห็นยุ่งกับแกทุกเรื่องนั่นแหละมีเรื่องไหนบ้างที่ไม่ยุ่งเนี่ย
นั่งบ่นไปตามความรู้สึกค่ะเพื่อนๆ ก็บอกแล้วว่าเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังต่อสู้คนที่กำลังท้อ
เออ แม่ดวงแก้วสวัสดีจ้าคุณนิดาขาสวัสดีจ้า
เป็นกำลังใจให้ จะพูดไปวกไปวนมา
คุณเล็กคะสวัสดีจ้า
พอขึ้นไลฟ์ทีอย่างนี้ก็สวัสดีทักทายกันไปทักทายกันมา คันเราจะปั้นคำปั้นคำพูด
คุณสำราญสวัสดีค่ะพี่หนูเล็กจ้าสวัสดีจ้าพี่หนูเล็กขาสวัสดีนะคะ
ในสิ่งที่ใจ พี่ดุษณีบอกตรงว่าไม่ค่อยอยากจะขึ้นไลฟ์สดหรอก ท้อไหมไม่ไม่ค่อยมีคนเข้ามาดูไม่เป็นปัญหาตรงนั้น คนเรามันเป็นปัญหาตรงที่ว่าพูดไปแล้วจะถูกใจใครไหมอะไรไหม
ทำงานหรือเปล่าคะพี่หนูเล็กขาวันนี้วันนี้วันพุธเนาะต้องทำงานเนาะ
เพื่อนๆหลายคนก็คิด แนวทางเดียวกันเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะไม่ชอบ
สงสัยพักเที่ยงหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเลี่ยงตรงไลฟ์สดได้พี่ดุษณีก็อยากจะเลี่ยง
สาว พักเที่ยง
ซะมากกว่า เพราะว่า สนุกดี ไปติดตามฟังไปติดตามน้องๆติดตาม เพื่อนๆหลายๆคนพูด
<laughs>
ถูกใจ อ๋อลุงขึ้นเดี๋ยวไปฟังลุงสักนิดหนึ่ง
แกอะไรไปหาแอดชิด <laughs> โอ้ย
แล้วลุงขึ้นไป
คุณจรัสสวัสดีจ้าแกได้ให้น้องหยาดเนี่ยไปหาแอดชิด
เสียงน้องมิย่าฟังลุง
เออ มีแต่คนอยากจะเสือกนั่นแหละค่ะลุงเอ้ ไม่มีใครบ้างอยากจะไม่อยากจะเสือกลุงเนี่ย ของเรื่องของลุงเนี่ย
มี มี
เสือกแล้วก็ได้เงินไงคะลุงแล้วก็ได้ยอดวิวก็เรียกร้องคน
คือเสือกแล้วเขาได้เงินจริงน่ะ เราไม่อยากเสือกไงเราก็เลยไม่ไม่ได้เงิน
เรียกร้องคนมา
เราไม่ได้มาหากินตามนี้เดี๋ยวฟัง โฆษณาให้ลุงซะหน่อยจะมาดูคลิปลุงต้องดู โฆษณาให้ลุง
ชื่ออโปครับ อายุ เจ็ดขวบครับ
ดูโฆษณาให้ลุงค่ะ
เอาตรงไหนดีครับพี่ เอาตรงนี้ไหมครับพี่
สักนิดนึงเดี๋ยวลงนี่ไปก่อนใกล้จะหมดเวลาขอ
ยังว่ามื่นตาแบบ
ดูลุงสักสองนาที
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่และก็สวัสดี เอฟ ซี ช่องมนโอมค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในสถานการณ์นะคะฉุกเฉิน เพราะว่า ผู้เฒ่าสวตื่นเช้ามากนะคะทุกคน ทีมจนห้าร้อยยังไม่มา
นั่นแหละเป็นกำลังใจให้ลุงป้าแหละ
ขึ้นแต่เช้านะคะทุกคนขึ้นแต่เช้าก็เป็นบรรยากาศนะคะ
ผ่านพ้นตรงนี้ไปแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเพื่อนๆ
การ ทำครัวให้ป้านะคะทุกคน
ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวฟังคลิปลุงป้าต่อ
ค่ะป้าก็เพิ่งลุกออกมานะคะทุกคนเพราะว่าได้